มื้อนี้เปิดแบ่งปันจักตัว
เปิดตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะแต่ตัวนี้โชว์เนาะตัวนี้คันมีพี่น้องสนใจก็
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
จังโทรมาคุยกัน
ครับผม
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกคอกหนึ่งเด้อ พิกัดเฮาอยู่ไสก็
อยู่บ้านเซินชุมแพครับพ่อ ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนนี้น้ำลดแล้ว
<laughs>
หญ้าเฮาก็ยังคือเก่าเนาะหญ้าบ่ตายเนาะหญ้าเนาะ
ครับผมกำลังเริ่มมาแล้วครับ
อีกจักมื้อจังสิ
ประมาณ
ตัดได้
สิ้นเดือนประมาณปลายเดือนครับ
ครับไปปลายเดือนเด้อพี่น้องกันผู้ใดกำลังมองหาหญ้าแพงโกล่าเนาะ กิโลละเท่าใดก่อนล่ะ
กิโลละ5 บาทครับ
กิโลละ5 บาท จังโทรศัพท์มาสอบถามเบิ่งคันผู้ใดต้องการหญ้าอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าสิหาหญ้าหลายอยู่คนก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ไว้นะ
092ครับ
ครับ
8683560ครับบอยครับ
ครับ โทรมาหาบ่าวบอยได้
ครับผม
มาเบิ่งควายตัวแรกเลยพี่น้องมื้อนี้เปิดแบ่งปันจากตัว
เปิดตัวหนึ่งครับ
หนึ่งเนาะแต่ตัวนี้โชว์เนาะตัวนี้คันมีพี่น้องสนใจก็
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
จังโทรมาคุยกัน
ครับผม
มาเบิ่งตัวเราเปิดราคาเลยพี่น้อง เราซื้อว่าน้องหยัง
ซื้อน้องถุงเงินครับ
ถุงเงิน
ครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วถุงเงิน
สูง119ครับ
119โอ้แข้งขาอาดลาด
ควายอายุ8 เดือน นิดๆลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
ลูกของตัวใดเนี่ย ลูกสาวเบิ่มพันล้าน ลำตัวยาวดีเนาะ
ครับผมยาวครับแข้งขาดี
แข้งขาดีคอ ชัดเจนสามอ่อง หน้าเขาก็สวย
<laughs> ครับผมเขาเปิด
ไว้ 8 เดือนมีเอกสารบ่บ่อย
มีเอกสารใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบเนาะ
ครับผม
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน ราคาสิเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้ 67,000 บาทครับ
ราคากับพอฟังได้อพี่น้อง เบื้องหางเบื้องนี่แล้ว
ครับผม รับประกันตำหนิครับ
ครับหางดี ท้ายดี สายสีว่าใหม่อีกสิ 69,000
67,000 บาทครับ
67,000 บาท
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้บ่บ่าวบอย
ต่อรองได้ครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับ
คือเก่าซั่นครับ กิ่งกลางมาหาเราด่วนๆ เด้อพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งขวัญเราก็ดีๆ
ครับ สวยครับ ตัวนี้
ครับ
สีงาม
ตัวนี้บ่ทันได้ฝึกเด้อ แต่ว่าท่ายืนเรามาตรฐานแน่แล้วล่ะ
ครับผม สนตะไคร้ไหมนะครับ
ครับ คันสนใจตัวนี้ก็หลังไมค์ว่าซั่นเราว่า
ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้อง
เราเป็นลูกตัวใดเนี่ย
เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านคือกัน ทั้งสองตัวแหละพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เราเปิดไว้ 67,000
ครับผม
ครับ สนใจก็กิ่งกลางมาหาบ่าวบอยได้
ครับผม
หญ้าแพงโกล่าต้นเดือนหน้าติ
ครับผม ประมาณนั้นครับ
ครับ คันสนใจหญ้าก็กิ่งกลางมา สนใจควายก็กิ่งกลางมา เบอร์โทรศัพท์ไว้อีกจักรอบเนี่ย
092 ครับ
ครับ
868 ครับ
ครับ
3560 ครับ
ครับ กิ่งกลางมาหาบ่าวบอยได้ ซั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ